วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยว่า คนทั่วไปโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น จะให้ความสำคัญกับความรักในช่วงวันวาเลนไทน์เป็นอย่างมาก และมองว่าการมีเพศสัมพันธ์กับคู่รัก เป็นการแสดงความรักในอีกรูปแบบหนึ่ง และเสี่ยงมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันได้ค่ะ ซึ่งกรมควบคุมโรค โดยกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ จึงชูแคมเปญ Love It All Around ให้รักที่ปลอดภัยอยู่รอบตัวเรา โดยให้พกและใช้ถุงยางอนามัยให้เป็นเรื่องปกติ ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กับทุกคน ทุกช่องทาง เลือกให้ถูกไซส์ ใช้ให้ถูกขั้นตอน เก็บและทิ้งให้ถูกวิธี ป้องกันได้ทั้งการติดเชื้อ HIV โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์ค่ะ ด้านนายแพทย์ธเรศ กรัตนยระวิวงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ยังคงเป็นปัญหาสาธารณสุขสำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชน ข้อมูลปี 2564 พบว่าเยาวชนอายุ 15-24 ปี ติดเชื้อซิฟิลิสและหนองในกว่า 8,000 คน และพบสัดส่วนผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่เพิ่มขึ้น ส่วนปี 2565 พบเยาวชนได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อ HIV 22.2% เพิ่มขึ้นจาก 9.5% ในปี 2551 ค่ะ โดยสอดคล้องกับข้อมูลอัตราการใช้ถุงยางอนามัยที่ต่ำ โดยปี 2562 กลุ่มเยาวชนใช้ถุงยางอนามัยครั้งล่าสุดที่มีเพศสัมพันธ์เพียง 80.3% ขณะที่การใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งมีอัตราที่ต่ำมาก โดยเฉพาะการใช้ถุงยางอนามัยกับแฟนและคนรักไม่ถึง 40% ดังนั้นขอย้ำให้ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กับทุกคนทุกช่องทาง เพื่อให้มีรักที่ปลอดภัยค่ะ